ในสิ่งที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จนะครับ บางอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆนะครับ การที่จะได้เงินในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับ ผมบอกเสมอว่า เราอย่าไปยึดติดกับ แพลตฟอร์ม เดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงสีดำเนี่ย คลิปหนึ่ง นะครับ เราทำออกมา เราปรุงแต่งออกมาเนี่ยเพื่อจะให้คนดูเนี่ย เราใช้เวลา นะครับ คลิปนี้มันเป็นเงินจริงๆ เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ให้ตรงจุด นะครับ คือบางคนนะครับ ยังคิดว่าเราไปเอาเพลงในโปรแกรม CapCut มา บางคนเอา ไปเอาเพลงใน YouTube มาใส่ นะครับ บางคนเอา ลงเพลงใน Facebook ไปใส่ YouTube อย่างเงี้ย คือผมอธิบายให้ฟังเลยนะว่า 3 แพลตฟอร์มเนี่ยมันคนละเจ้าของคนละบริษัท ฉะนั้นแล้วเอาง่ายๆคือ ของใครของมัน อย่าไปรวมกัน นะครับ แต่ถามว่าทำคลิปเดียวกันขึ้นลงได้ไหมได้ นะครับ คลิปเดียวลง 3 ช่องได้ไหมได้ แต่เพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงดนตรีเนี่ยของใครของมัน สมมติว่าเราเอาในสตูของ YouTube นะครับ เราก็ต้องลงอยู่ใน YouTube อย่างเดียว แต่ถ้าเราเอามาลงใน Facebook มันก็ผิด ฉะนั้นแล้วคือของใครของมัน แต่ถ้าเรา อยากใส่ใน Facebook ก็เอาคลังในสตูของเพลงใน Facebook เนี่ยมาใส่ แต่คุณจะเอาไปลงใน YouTube เนี่ยคุณต้องตัดเพลงออกก่อนนะ นั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะเอา YouTube อย่างเงี้ย มาลงใน Facebook มั่วตัวไปหมดมันก็ผิดจริงๆ ฉะนั้นแล้วคือผม อยากอธิบายเลยว่าการใส่เพลงใส่ดนตรีเราต้องดูดีๆนะครับ บางอย่างมันฟรีนะครับ บางอย่างมันมีลิขสิทธิ์ แต่ถามด้วยว่ามันมีลิขสิทธิ์ ระยะเวลาสัญญามันอะไรเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราเวลาเราลงคลิปเนี่ยคลิปหนึ่งมันจะอยู่กับเราได้นาน นะครับ เพราะว่าเราทำเงินในคลิปนั้น นะครับ เราต้องใส่ใจจริงๆนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าคือเราลงไปแล้วคือสมมุติเราได้ยอดวิวเยอะอย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าลบคลิปนะ จริงๆนะครับ เพราะว่าเราเสียดาย แต่ทั้งที่มันผิด พอลบออกไปปุ๊บเวลามันก็ต้องลด นะครับ เพื่อนๆผมให้เข้าใจอย่างนี้นะ สายแดงสายดำนะครับ สายฟ้าอย่างเงี้ยต้องเข้าใจอย่างนี้เวลาทำคลิปวิดีโอเนี่ย นะครับ แยกเป็นสัดส่วนเลย มันไม่เกี่ยวกับว่า วิดีโอขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้คือเขาให้ลง ขนาดตามที่เขากำหนดนะ บางคนก็ลง 1080p นะครับ 720p ประมาณนี้ 1350 ประมาณนี้ 1200 ประมาณนี้ มันแล้วแต่สัดส่วนขนาด แต่ที่ผมลงเนี่ยนะครับ ผมก็ลง 1200 คูณ 200 นะครับ 1200 คูณ 1200 ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สัดส่วนที่เราลงนะครับFacebook เขาก็ไม่ได้กำหนดแล้วนะ ขนาดปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ 1,180p แล้วแต่ขนาดไฟล์ที่เราทำ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องไปแยกจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจจริงว่า คลิปหนึ่งเนี่ยมันทำเงินได้ คลิปหนึ่งนะเพื่อนๆ เวลาเราลงเนี่ย เราต้องเข้าใจเลยว่า คลิปหนึ่งมันทำเงินให้เราได้เยอะหลายๆช่อง นะครับ ผมเลยอยากบอกเพื่อนๆว่าเราอย่าบางคนเติบโตในสาย YouTube นะ บางคนเติบโตในสาย Facebook นะครับ คลิปนั้น นะครับ บางอย่างก็ตอบโจทย์คุณได้ใน Facebook บางอย่างก็ตอบโจทย์คุณไม่ได้ใน YouTube นะครับ คลิปนั้นคุณอาจจะดังใน YouTube ก็ได้ คลิปนั้นคุณอาจจะดังใน Facebook ก็ได้ บางอย่างคือมันไม่เสมอไปเพื่อนๆ เราต้องเปิดใจให้กว้างว่า มันก็ไม่ได้มีแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยที่เราจะเปิดสร้างรายได้ใช่ไหม ใน TikTok ก็มีใน YouTube ก็มี นะครับ เราอย่าไปยึดติดอะไรที่มัน อะไรที่ว่ามันต้องได้ให้ได้อะนะครับ เพราะว่าอะไรครับ การสร้างรายได้ทุกวันนี้มันโลกออนไลน์นะครับเขาเรียกว่าเงินในอากาศเนี่ยนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันเพื่อนๆหลายๆอย่าง แต่ถ้าเราเรียนรู้กฎของ Facebook กฎของ YouTube อย่างเงี้ยนะครับ กฎของ TikTok มันมีอะไรหลายอย่าง ถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจแล้วมันจะไปได้แบบง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะคือจะเอาให้ได้คือวันนี้เอะอะแล้วก็จะเอาความสำเร็จ นะครับมาให้ได้เหรียญคือวันนี้นะครับ คุณทำได้นะ แต่มันถามว่ามันจะยั่งยืนไหมมัน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆมันต้องใช้เวลาจริงๆนะเข้าประกอบกัน นะครับผมแนะนำอย่างนี้แหละว่าเราต้องเปิดใจให้กว้างว่าเราทำหลายๆแพลตฟอร์ม นะครับหลายๆอย่างคลิปหนึ่งผมก็เลยบอกแล้ว นะครับ หาเงินได้หลายช่องทางมาก มือใหม่ชาวครีเอเตอร์นะครับ คือผมให้กำลังใจเสมอนะครับว่า เราต้องมีความพยายามหน่อยเราทำคลิป ของเราเนี่ยให้มีความสุข นะครับ ไม่ใช่ว่าตื่นมาจะดูแต่แดชบอร์ดทำไมติดแดง วันนี้ฉันจะลงคลิปอะไรนะครับ บางสิ่งบางอย่างคือเราทำแบบผ่อนคลายไปด้วยนะครับ บางคนนะ ทักมาหาผมเขาตั้งใจทำคลิปมาก นะครับ เขาลาออกจากงานเลย นะครับ เขาไม่มีอะไรเขามีแต่โทรศัพท์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาบอกว่า เห็นเขาบอกมันได้เงินเยอะไง แต่ที่เขาได้เงินเยอะเขาไม่ถามว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะ นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างทุกอย่างนะมันเพื่อนมันไม่ได้เงินมาแบบง่ายๆ มันต้องใช้เวลาจริงๆนะครับ อย่างเช่นผมทำนี้คนอื่นทำอย่างเงี้ย กว่าเขาจะสร้างตัวตนใช่ไหมครับ กว่าเขาจะทำคลิป กว่าจะให้คนที่แบบคุ้นหน้าเราว่าใครแบบทำอะไรที่ไหนอย่างเงี้ย นะครับ มันหลายๆอย่างประกอบกันไม่ใช่ว่าจะทำวันนี้สำเร็จพรุ่งนี้นะครับ เขาบางคนเขาใช้เวลาเป็นปีนะ2 ปีก็มี นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมเพจใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว มีผู้ติดตามเป็นล้าน นะครับ มีผู้ติดตามเป็นแสนอย่างเงี้ย สังเกตไหมเขาถึงเปิดหลายๆเพจ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือพอเปิดไปแล้วปุ๊บ นะครับ พอเปิดไปปุ๊บถือว่ามีคนติดตามเยอะการเข้าถึงมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เขานะครับ เขาเลยเปิดมาอีกเพจหนึ่ง นะครับ เพราะว่าอะไรครับกันไว้ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าสำรอง ในที่เราไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับคลิปเราใช่ไหม นั่นแหละครับ คือเขาสำรองเขาสแปรไว้เผื่อวันหนึ่ง โอเคบัญชีถูกจำกัดการสร้างรายได้เนี่ยมันจะเสียเวลาภายใน1 เดือนเลย สมมติว่าภายใน1 เดือนนะเขาทำ คลิปทุกคลิปมันทำเหรียญให้เขาได้เยอะ และที่นี่คือต่างคนต่างมีภาระอะไรนะที่มันจะจัดในระบบแบบนี้แหละให้เข้าใจอย่างนี้เลยว่าเห็นไหม คือเขาจะไม่บอกแล้วว่าเขาทำหลายเพจ เพียงแต่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องสแปร์คือต้องสำรองไว้ นะครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ อันที่บอกว่าเปิด สมัครหลายเฟซผิดไหม คือ Facebook เนี่ย คือ Facebook ส่วนตัวเนี่ย คือเขาไม่ให้เปิดหลาย Facebook หรอก ถ้าเป็นเปิดสร้างเพจนะคุณจะสร้างกี่เพจก็ได้ นะครับเพื่อนๆนะอันนี้แหละคือให้เข้าใจอย่างนี้เลย นะครับ ไม่ใช่ว่าสมัคร Facebook หลายๆ Facebook เนี่ย นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราเปิดสร้างรายได้เนี่ย เขาก็จะสแกนตามบัตรประจำตัวประชาชนว่า คุณมีกี่บัญชีประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเพจเนี่ย เพจก็ต้องยืนกับ Facebook ส่วนตัว นะครับว่า ตัวไหนที่ดูแลเพจ แค่นั้นเองคุณจะสมัครกี่เพจก็ได้ อันนี้แหละคือผมอยากให้เพื่อนๆแนะนำเพจเนี่ยจะไม่มีโหมดมืออาชีพ นะครับ Facebook เท่านั้นที่มีโหมดมืออาชีพ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับว่าจะเป็นFC นะครับ หลายๆคนทักมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณที่แก้ปัญหาให้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆนะครับคำว่าขอบคุณ ผมขอคำขอบคุณนี้คือให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่ผมให้นั้นคืออยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จก้าวไปด้วยกัน เพราะว่าอะไรครับ เหมือนกับว่าเราทำงานบริษัทเดียวกันนั่นแหละคือ Facebook ใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับ 5 ข้อที่เขาให้มาเนี่ย ลงภาพนิ่ง ลงวิดีโอ คลิปสั้น คลิปยาว ไลฟ์สด สตอรี่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราจะทำอะไรใน 5 ข้อนี้เราแจกแจงมาทำยังไงให้คนดูอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ต้องมาวัดกันที่เหรียญใครได้เยอะเป็นผู้ชนะ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ได้แปลว่าคนลงคลิปแล้วมียอดวิวสูง นะครับมันก็ได้แค่ยอดวิวบางครั้งคือยอดวิวมันไม่ได้ตัวกำหนดว่าคุณได้เหรียญเท่าไหร่ นะครับเหรียญเท่านั้นนะที่กำหนด คือยอดวิวสูงมันจะแปลว่าได้เหรียญเยอะๆนะ มันไม่ได้แปลมันขึ้นอยู่กับเนื้อหาด้วย นะครับเพื่อนๆให้เข้าใจอย่างนี้เลยสุดท้ายเราก็ต้องมาวัดกันที่เหรียญ เหรียญเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณได้เท่าไหร่ นะครับ สุดท้ายก็ยอดโอนว่าคุณได้เท่าไหร่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าความสำเร็จแล้วเราล่ะอยากได้เหมือนเขาเราก็ต้องมีความพยายามเพื่อนๆเราต้องแบบ รู้นะครับเขาทำยังไงกว่าเขาจะได้วันนี้ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะบางคนทำแป๊บเดียวเห็นไหมที่เขาเลิกเล่นเรียวกัน ใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะเขาเลิกกันนะเพราะว่า เขาบอกว่ามาโกหกทั้งที่มันไม่ได้โกหกเพราะว่าคุณยังไม่รู้กฎเลยว่าเขาให้ทำยังไงปฏิบัติยังไงนะครับพอเราแบบ เปิดโหมดมืออาชีพกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ ตื่นเช้ามาต้องเจอกับพี่น้องนะครับพี่น้องทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีหมู่บ้านไม่มีพี่น้องแล้วเพราะว่าเขาเลิกนะครับมีคนทักมาหาผมบอกว่า ไม่คุ้มหรอกนะครับเสียเวลาทำมาหากินมันก็ใช่ นะครับมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้จะได้พรุ่งนี้นะครับแต่ชื่นชมคนที่ตั้งใจจริงๆทำแบบ มีความพยายามนี่แหละเขาเรียกว่าสร้างตัวตนสร้างเอกลักษณ์ของเรา สักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นผมขอให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อทำให้มีความสุขนะครับ บางคนยัง นะครับทำงานประจำยังหาเวลาว่างทำก็มีแต่บางคนคือตั้งใจทำก็มีนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ